อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าสถานการณ์วงการเพลงบ้านเราเนี่ยอยู่ในช่วงขาลงมานานแล้วล่ะ สาเหตุหลักก็เพราะปัญหาเทปผีซีดีเถื่อนที่ระบาดต่อเนื่องมาเป็นเวลาหลายสิบปีทำให้ยอดจัดจำหน่ายซีดีต่างๆลดลง รายได้จากการจำหน่ายเพลงเกือบเป็นศูนย์ค่ะ ก็ทำให้เจ้าของค่ายเนี่ยต้องลดต้นทุนในการทำเพลง จากแต่ก่อนเวลาศิลปินเพลงออกอัลบั้มก็จะบรรจุเพลงสักสิบกว่าเพลงเต็มอัลบั้มไปเลย แต่ปัจจุบันเนี่ยต้องออกซิงเกิลมา สองสาม เพลงเพื่อโยนหินถามทางดูกระแสกันไปก่อนกว่าที่จะมีอัลบั้มเต็มออกมานะคะ คุณผู้ชมคะ จะว่าไปการออกซิงเกิลถามทางก็ดูเหมือนวิธีนี้จะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดของการดำเนินธุรกิจเพลง เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนก็ยังเลือกที่จะดาวน์โหลดเถื่อนมาฟังค่ะ จนเจ้าของค่ายเพลงมีแต่เจ๊งกับเจ๊า ฟากศิลปินก็เลิกหวังกับยอดจำหน่ายเพลง เน้นไปเอาดีเรื่องการจัดทัวร์คอนเสิร์ตเล่นดนตรีสดตามสถานบันเทิงกลางคืนแทน นักร้องหนุ่มแมว จีระศักดิ์ก็เข้าใจสถานการณ์วงการเพลงในปัจจุบันที่เปลี่ยนไป เพราะแม้นาทีนี้ไม่มีนายทุนที่ทุ่มเม็ดเงินปั้นศิลปินเหมือนเก่า แต่นักร้องหน้าใหม่ก็มีที่ยืนง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่ามีสื่อโซเชียลช่องทางในการโปรโมทผลงานของตัวเอง พร้อมกับสามารถสร้างฐานแฟนคลับโดยไม่ต้องอาศัยสื่อหลักทีวีวิทยุอีกต่อไป
สิ่งหนึ่งที่ต้องที่ต้องทำโดยที่ไม่ต้องกังขาอะไรเลยนะฮะก็คือต้องทำงานออกมาอย่างต่อเนื่อง อย่าไปกังวลว่างานจะดังไหมเพลงจะมีคนรู้จักไหมหรืออะไรอย่างตราบใดที่เราโฟกัสที่ตัวงานว่าให้มันมีคุณภาพและทำอย่างต่อเนื่องทำไปเถอะครับ
นักร้องนักแต่งเพลงมากฝีมือฟอร์ด สบชัยก็ยอมรับว่าวงการเพลงในปัจจุบันนี้ซบเซาหนักไม่คึกคักเหมือนแต่ก่อน แต่ก็ยังเชื่อมั่นว่าถ้าศิลปินคนไหนทำงานดีมีคุณภาพก็น่าจะกลายเป็นเพชรที่ส่องประกายให้กับวงการได้ พร้อมชี้ช่องทางให้เด็กรุ่นใหม่ว่าเวลาทำเพลงควรเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์เอง แล้วค่อยหาค่ายใหญ่ๆมาดูแลเรื่องการจัดจำหน่าย เพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปสักกี่สิบปีลิขสิทธิ์ก็ยังเป็นของตัวเอง จะได้ไม่เจอปัญหาแบบตัวเองที่ผ่านมาค่ะ
อนาคตนักดนตรีหรือนักร้องเนี่ยครับถ้าเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ตัวเองเนี่ย มันคือมรดกของลูกหลานคุณครับ <chuckles> เพราะฉะนั้นคุณทำไปเลยนะครับว่าแบบแล้วเราก็หาคนดูแลให้ดีหาอะไรให้ดีที่มันเป็นระบบแบบอินเตอร์แล้วเรียบร้อยมันจะไม่ใช่แบบระบบไทยๆ แบบเดิมๆที่ที่โดนแบบเขาเรียกว่าในข้อกฎหมายในข้ออะไรที่โดนครอบงำเนี่ย เราเราไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนั้นแล้วเพราะว่าตอนนี้โลกมันเปิดกว้างแล้วก็ คุณคุณเป็นเจ้าของเพลงตัวเองดีที่สุด